ไอซ์ อภิษฎาอุ้มน้องเลอาฉลองวันเกิดไร้เงาสามีร่วมเฟรม แม่สวยมากไอซ์ อภิษฎาอุ้มน้องเลอาฉลองวันเกิดสุดอบอุ่นกับเพื่อนๆ เป็นคุณแม่อย่างเต็มตัวแล้วสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งไอซ์ อภิษฎา หลังจากเพิ่งคลอดลูกสาวน้องเลอาไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และตอนนี้ไอซ์ อภิษฎาก็ได้ใช้ชีวิตสุดอบอุ่นกับสามีและลูกที่ภูเก็ต เรียกว่าเวลาทั้งหมดทุ่มให้กับครอบครัวทั้งหมดเลย และนานๆจะได้เห็นคุณแม่อยู่กับเพื่อนๆแบบเยอะขนาดนี้โดยล่าสุดไอซ์ อภิษฎาได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่น โมเมนต์สุดพิเศษกับเพื่อนๆ ซึ่งทุกคนก็มารวมตัวเพื่อฉลองวันเกิดอายุครบ 38 ปีให้กับคุณแม่ลูกอ่อน ไอซ์ อภิษฎาที่ได้เป่าเค้กฉลองวันเกิด พร้อมกับความน่ารักที่เห็นภาพของไอซ์ อภิษฎาที่อุ้มลูกสาวน้องเลอาร่วมเฟรมฉลองกับคุณแม่ด้วย กับแคปชั่นที่ไอซ์เขียนไว้ว่า All the best things are yet to come. Thank you for everyone from close or far for your continuous support. Love you. ซึ่งหลังจากที่เห็นไอซ์ อภิษฎาอยู่บ้านแต่งตัวสบายๆ และวันนี้ได้เห็นคุณแม่แต่งตัวจัดเต็มอีกครั้ง ไอซ์ อภิษฎาเจ้าของวันเกิดสวยมาก และตอนนี้ก็มีความสุขเพียบพร้อมไปแล้วทุกอย่างจริงๆ และถึงแม้ลูกสาวน้องเลอานั้นจะมีอายุเพียง 2 เดือนเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าน้องเลอาจะฮอตไม่แพ้คุณแม่เลยจริงๆ เพราะมีแต่คนไปหาลูกสาวน้อยของแม่ไอซ์ถึงบ้าน เรียกว่าหนูน้อยต้องรับแขกอยู่เรื่อยๆ เพราะความน่ารักของน้องเลอาที่ทำให้มีแต่คนอยากเจอ ยิ่งเห็นภาพและคลิปที่ไอซ์ อภิษฎาโพสต์ลงอินสตาแกรม อย่างล่าสุดไอซ์ได้โพสต์คลิปน้องเลอากับแคปชั่นว่า ขอต้อนรับตัวเองเข้าสู่วงการ Baby Shark น้องเลอาก็คือสาวน้อยอารมณ์ดีมาก ยิ้มเก่งน่ารัก ก็ไม่แปลกเลยที่ทำไมถึงเป็นซุปตาฟันน้ำนมอีกคนที่เป็นขวัญใจของพี่ๆชาวโซเชียล